านนาถ่อนทุ่ง มีการตีเหล็กสืบทอดมานาน เริ่มแรกเมื่อปี 2466 สมัยคุณพินิจอักษรแสนเสร็จ เห็นว่าเมื่อหมดหน้านาผู้หญิงควรจะทอผ้า ผู้ชายควรจะตีเหล็กค่ะ วันนี้พวกเรามาที่โรงตีเหล็กนะคะ ที่บ้านนาถ่อนนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์คุณยายนะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านตีเหล็กนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยายชื่ออะไรคะ
นางผ่องใสตานิมิต
คุณยายทำตีเหล็กมาแล้วกี่ปีคะ
มา20 ปี
งานตีเหล็กมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตชุมชนอย่างไรบ้างคะ
สร้างรายได้ให้ชุมชนของเรา
การตีเหล็กต้องทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกมันก็จะเป็นเริ่มจากตัดเหล็กนะคะ ตัดเหล็กให้เป็นท่อนท่อนหนึ่งก็ขนาดน้ำหนักอยู่1 กิโลแล้วเราก็ไปเข้าเครื่องกระแทกเครื่องใหญ่ขึ้นรูป แล้วก็ตีมาตีแต่งให้มันเป็นรูปทรงมีด เจียแล้วก็มาเจียให้มันขาวให้มันขาวจากที่เราตีแล้วมันจะเป็นสีดำๆเราก็เจีย ขาวแล้วจะขัดให้มันเนียนๆแล้วก็ไปทุบ ทุบทุบเพื่อให้มันแข็ง แล้วก็เอาไปขัดคมคือลับคมอ่ะ ลับคมเสร็จแล้วเราก็เอามาชุบน้ำมันเตรียมขายชุบน้ำมันกันเหนียว เสร็จ ขั้นตอน
แล้วคนรุ่นใหม่สนใจการตีเหล็กบ้างไหมคะ
ก็จะมีพวกวัยรุ่นเขาก็จะไปทำตามครอบครัวตามบ้านของเขาเขาก็มาซื้อเหล็กแหนบจากเราแล้วเขาก็จะไปทำเป็นมีดสวยงามมีดตามสั่งขายตามออนไลน์ทำเฟซต่างๆสร้างรายได้ตรงนี้มันก็จะอัพราคาขึ้น แพง เพราะว่าเขาทำตามสั่งตามตลาด เป็นวัยรุ่นเขาทำเยอะ เขาจะเป็นเขาก็จะถ้าคนไม่ทำเขาก็จะขายเอาไปขายเลย
ถ้าขายแบบรายได้เยอะไหม
รายได้ก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของมีดนะ มีดเล็กมีดใหญ่มีด ขนาดสวยงามนี่มันก็จะราคามันก็จะต่างกัน รายได้เราก็จะ พอได้อยู่ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเขาเอาไปขาย เราทำขนาดเดือนหนึ่งเราทำได้หลายเราก็ได้หลาย ขึ้นอยู่กับคนงานมาน้อยมามาก
ทำการตัดเหล็กกันเลยค่ะ